นี่คือ พระสูตรที่สำคัญอันแรกก็คือพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เราจะได้ไม่หลงทาง ถ้าใครมาสอนอะไรที่ไม่มีใน ในมรรคแปดนี้หรือตัดมรรคแปดไปหรือให้มรรคเจ็ดมรรคหกนี้ ก็ควรที่จะ สงสัยได้แล้วว่าแล้วมันจะสามารถทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ได้หรือไม่ อันนี้เป็นพระสูตรอันแรก ที่ทรงแสดงให้กับพระปัญจวัคคีย์ อันที่สองที่แสดงให้กับพระปัญจวัคคีย์ต่อมาก็คือ พระอนัตตลักขณสูตร ทรงแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นอนัตตาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีตัวตน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นต้น ไม่มีตัวตน ถ้าไปหลงไปยึดไปติดว่าเป็นตัวตนก็จะสร้างความทุกข์ให้กับใจ ถ้าไม่อยากจะทุกข์ก็ต้อง ไม่ไปยึดไปติดไม่ไปถือว่าเป็นเป็นตัวเราเป็นของเรา เมื่อไม่มีอะไรเป็นตัวเราของเราแล้วเราจะไปทุกข์กับอะไร นี่คือพระสูตรข้อที่สองอันที่สองที่ควรจะศึกษากัน อันที่สามก็ทรงแสดงเกี่ยวกับเรื่อง ชื่อของพระสูตรคืออาทิตตปริยายสุตตะ ทรงแสดงถึง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะคือกามคุณทั้งห้า ว่าเป็นเหมือนเป็นไฟ เป็นเป็นไฟที่ร้อนใครไปจับไฟแล้วก็จะต้องถูกไฟนั้นแผดเผา ใครไปเสพรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้ว ก็จะต้องเจอกับความทุกข์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเหมือนกับไปเล่นกับไฟนั่นเอง ถ้าไม่อยากจะถูกไฟเผาก็อย่าไปเล่นกับไฟ อย่าเข้าใกล้ไฟ อย่าเข้าหา รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอย่าไปเสพกามคุณห้า แล้วก็จะปลอดภัยจากทุกข์ แล้วพระสูตร ที่สี่ ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือสติปัฏฐานสูตร อันนี้จะสอนให้ เจริญสติเจริญสมาธิและเจริญปัญญาตามลำดับ เบื้องต้นก็สอนให้เจริญสติ ด้วยการให้ผูกใจไว้ให้ระลึกรู้อยู่กับการเคลื่อนไหว เวลาทำอะไร ก็ให้เฝ้าดูว่าร่างกายกำลังทำอะไรอยู่ อย่าปล่อย ให้ร่างกายทำไปแล้วใจไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ให้ผูกใจอยู่กับร่างกายตลอดเวลา เรียกว่ากายคตาสติ และเวลานั่งสมาธิเพื่อทำใจให้สงบเป็นอุเบกขา ก็ผูกใจไว้กับลมหายใจเข้าออกที่ปลายจมูก